สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ว วันนี้ก็อาจจะแปลกมุมนิดนึงเพราะว่าอยู่บนรถ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะไปเขาใหญ่กันเป็นทริปสิ้นปีนะคะ ก็คือจองที่พักไว้แล้วเป็น feel แบบว่ากระโจมเต็นท์ได้ๆแล้วคือออกจากห้องมาตั้งแต่9โมงกว่าๆแล้วก็ตอนเนี้ยประมาณเที่ยงแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้แอบแวะฟาร์มโชคชัยมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูทุกคนก็เลยเดี๋ยวจะมาถ่ายที่ต่อไปให้ดูที่เราจะแวะก็จะเป็น Midwinter เขาใหญ่ที่แบบว่ามันเป็นไวรัลใน TikTok ตั้งแต่ปีก่อนยันปีนี้เพราะว่าปีนี้เขาจะสวยมากแล้วคนก็เยอะมากฟิล์มก็เลยอยากรู้ว่าถ้า เราไปเนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไงเพราะว่าตั้งใจจะไปทานข้าวเที่ยงที่นั่นมันเป็น feel แบบว่าร้านอาหารอิตาเลียนอะไรอย่างนั้นนะก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะได้เข้าไปไหมแล้วคนจะเยอะแค่ไหนก็รอชมกันด้วยตอนนี้คือเที่ยงละแล้วก็ใน map บอกว่าอีก4นาทีถึงทุกคน5นาที4นาทีประมาณนี้ แล้วก็วันที่มามันตรงกับงานรถซิ่งด้วยก็อาจจะได้ยินเสียงท่อแบบบัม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 อะไรอย่างงี้นะจ๊ะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวถึงคาเฟ่เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอชมกันด้วยนะจ๊ะ
5 minutes later.
ทุกคนเข้ามาถึง Midwinter แล้วอยากจะบอกว่ามาถึงตอนเที่ยงคือคนน้อยนิดมากแล้วเขาก็มีเป็น pop-up market ด้านบนอันนี้คือจากที่จอดรถมันจะต้องมองลงมามันจะเป็นเหมือนทางลาดลมเย็นมาก แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมี after you นะทุกคน คือฟิล์มรู้สึกว่าคนเขาน่าจะมาก่อนหน้านี้ช่วงที่เป็นไวรัลอะหนักแล้วไงมากันเยอะแล้ว เนี่ยมันจะมี after you แล้วก็ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ แต่ถ้ารู้สึกว่าถ้ามาคนมาช่วงแบบ4-5 โมงมันจะเปิดไฟ เนี่ย แล้วฟิล์มปล่อยผมรุงรังมาก อยากจะบอกว่าลมเย็นมากหัวยุ่งอะ แล้วคือที่เนี่ยเป็นเหมือน pet friendly นะทุกคนก็คือเห็นอะเอาน้องหมามาได้ลุงนี้เอาไอจิ๋วไอเลสไอด็อกมาให้หมดเลย อุ้ยแต่มุมฝั่งนู้นสวยนี่ไงร้านอาหารที่เราจะไปกินกันตรงนั้น อ่ะวนให้ดูก่อนแล้วก็ตรงนู้น pop market ตรงนู้น อุ้ยที่นี่มีขับ ATV ด้วยนะ มีกิจกรรมอันนี้คือหมุนเป็นวงกลม <laughs> นี่ก็คือจะเป็นฝั่ง market ทุกคนอาจจะแบบพูดไม่ได้เยอะเพราะว่าลิขสิทธิ์เพลงเข้าเต็มๆลมเย็นคือที่เนี่ยเขาก็แบบมีร้านนมหวานร้านข้าวแล้วก็ร้านเบียร์แล้วก็เป็นพวก activity อะไรเงี้ย มาถึงนี่จุ่มสักกล่องหนึ่งได้ปะ ของน่ารักมาก อุ้ยมันเป็นแบบตลาดเล็กๆที่น่ารักอ่ะ อุ้ยถ่ายรูปตรงนี้น่ารักนี่ไงเซเว่นที่ตัวบอก เซเว่นไหม อุ้ยแต่ร้านนี้น่ารัก เฮ้ยดู
5 minutes later.
ก็คือตอนนี้เข้ามาที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ก็คือเป็น Mid Winter Restaurant มาจ้า
1 hour later.
โอเคค่ะทุกคนขอว้ามาตรงนี้เลยละกัน เพราะว่าหลังจากที่ทานข้าวเสร็จที่ Mid Winter ใช่ปะคือฟิล์มเช็คบิลอะไรเสร็จออกจากที่นั่นก็คือหลับจ้ะน้ำลายบูดมาเลยตื่นมาอีกทีก็คือว้ามาที่พักแล้วนะคะ เราก็มาพักกันที่ลงเขาเขาใหญ่นะจ๊ะแล้วก็อันนี้เป็นแบบว่า camping ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าแบบแคมป์ของเราแบบไปตรงที่พักอะเขามีอะไรให้บ้างนะคะ หลักๆก็คือจะมีอ่างน้ำข้างหน้าเลยทุกคนข้างหน้าที่แปลว่าข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยแล้วก็จะเป็นวิวแบบนี้ แล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวด้วยนี่เลย เนี่ยวิวมันก็จะเป็นเขาเขาป่าๆแบบนี้แล้วก็หันหลังมานี่จ้ะ เป็นที่นอนของเรานะจ๊ะ โอ้เป็นกระโจมแบบนี้ น่ารักมาก เนี่ยทุกคนคือแบบเขาก็จะมีตู้เย็นจิ๋วนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋าเสื้อผ้าที่เตรียมมา มีตู้เย็น เตียงก็คือแบบนอนได้4คน <laughs> ใหญ่มาก แล้วก็มีโซฟาที่เขาแบบแต่งเป็นธีมคริสต์มาสมาให้นะ ส่วนนี้ก็คือแขวนเสื้อผ้าไว้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องรีด แล้วก็มีเป็นแอร์เหมือนแอร์บ้านเลยนะทุกคน แล้วเขาก็ตกแต่ง เนี่ยน่ารักมาก มีโคมไฟด้วย แต่ไม่รู้ว่าตู้นี้เอาไว้ใส่อะไร ยังไม่ได้ลองเปิดดู อ๋อ นี่เลยผ้าคลุมกับไดร์เป่าผมเพราะว่ามันมีอ่างไง แต่ทุกคนอาจจะงงว่า เราอยู่อย่างนี้ แล้วห้องน้ำล่ะ คือเราไม่ได้อาบแบบในอ่างนะทุกคน คือขอบอกก่อนว่า <laughs> ไม่จำเป็นที่ต้องใช้อ่างนะ มันมีห้องน้ำก็คือตู้ตรงนั้น เดี๋ยวฟิล์มเดินไปถ่ายให้ดูนะ ไป ตึ๊ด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  ไปดูกันทุกคนห้องน้ำ โอ้ อ๋อ โอ้ อุ้ย ห้องน้ำก็คือเป็นห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้ทุกคน ตรงนี้คือเราแบบว่าปิดได้นะ นี่ ก็คือนี่แยกโซนเปียกแห้งเรียบร้อย ตรงนี้ก็อาบน้ำ อันนี้กระจก เฮ้ยทุกคนมันโอเค กว้างอยู่กว้างอยู่ นี่ไม่ใช้ก็ปิด โดยรวม โอเค ทุกคนมาช่วงเทศกาล1 อาทิตย์ก่อนคริสต์มาส หลักๆคือมันเย็นมาก เป็นการใส่แขนยาวที่ไม่ร้อนลมพัดตลอดตั้งแต่แบบต้นคลิปที่บอกก็คือแอบแวะฟาร์มโชคชัยคือมันเย็นตั้งแต่ตอนนั้นเลยทุกคน ก็ตอนนี้ถึงที่พักเกือบบ่ายสาม ก็นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวฟิล์มขอพักเก็บของนู่นนี่นั่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวทำอะไรอีกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไปแล้วทุกคนเจอกันค่ะ ทุกคนแล้วคือแบบพี่พนักงานเขาเอา afternoon tea มาเสิร์ฟก็จะมีชาแล้วก็มีขนมเค้กเดี๋ยวให้ดูขนมเค้กแต่ว่าขอเทชาก่อน คือแบบ <laughs> น่ารัก feel เจ้าหญิงมากเพราะว่าแก้วที่เขาให้มานั่นก็คือแบบ เหมือนอยู่ในเจ้าหญิงเบล Mrs. Potts ใช่เลย แล้วก็แบบ น้ำส้ม โหน้ำนางเอก แล้วก็แบบนี่ขนมเค้ก แต่แดน เนี่ยจริงๆมันมีเป็นเหมือนเค้กโรลข้างล่างด้วยแต่ว่าอาจจะหยิบยากนิดนึงก็เลยโชว์อันนี้ก่อน น่ารักมากแต่ว่าไม่เคยกินชาแบบนี้ต้องลอง ฝั่งนู้นคือจะเอฟของ12 12หรือเปล่า ชาอะไรไม่รู้อะ แต่ฟิล์มไม่ค่อยกินชางั้นเราจะกินเค้ก นั่น แล้วก็เสียงน้ำที่ดังๆอยู่อันนั้นคือแบบตรงอ่างที่ให้ดูว่าในห้องเรามันมีอ่างใช่ปะก็เลยจะเปิดน้ำถ่ายรูป คือเค้ก ถูกจริตมาก
ไหน
เรียกน้องหมาทุกคนที่นี่มีน้องหมาแล้วคือแบบน่ารักมาก โลฝอยทอง เหมือนมาเพื่อแบบมากินมาเที่ยวแหละ พักผ่อนสุดๆ ทุกคนเราก็ลืมบอกว่า ช่วง5 โมงอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟหมูกระทะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะมีเป็น breakfast ให้
9 โมง ช่วง9 โมงมาเสิร์ฟหมูกระทะ
5 โมงแล้วก็ตอนเช้ามีหมูกระเอ้ย <laughs> อย่าทักดิ ช่วง5 โมงมีหมูกระทะ ช่วง9 โมงครึ่งก็คือจะมาเสิร์ฟอาหารเช้า ทักปุ๊บลืม อ๋อ โอเคทุกคน ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตรงอ่าง แล้วอยากจะบอกว่าน้ำน่าจะเย็น แต่จริงๆมันมีน้ำอุ่นแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอุ่นแค่ไหนนะ แต่ดีที่ว่าห้องน้ำปกติมันมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นั่นแหละ เราชมว่าจะเป็นยังไง หลักๆคือจะมาเอารูปแล้วก็มาเก็บบรรยากาศ เจอกันทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูกันอีก
1 hour later.
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 5:40 นะคะทุกคน แล้วก็หมูกระทะมาเสิร์ฟ ได้เวลาหมูกระทุ อู้ เซตนี้เท่าไหร่นะ 490 500 กลมๆ
ใช่
มา เสียงนี้แหละที่ต้องการ พี่เขาก็คือจะมาเสิร์ฟถึงข้างบนเลยนะทุกคน ว้าย <laughs> ถึงข้างบนเลยนะ นี่ อ่ะลิง อุ้ย 3 ชั้น ใช้ตะเกียบไม่คล่องอะ แควบ ผักเอาปะ <laughs> สีสันละกัน เดี๋ยวใส่ผักให้ด้วย มีปูอัดมีกุ้งด้วย หมูมาก หมูมาก นี่ไอ้ ลือได้ เนี่ย สงสัยต้องให้ตากล้องมาทำแล้ว เดี๋ยวเราไปเป็นตากล้องแทน อ่ะ วางนี้ไปก่อน 2 ชิ้นพอเป็นพิธี ที่เหลือก็ใช้ผัก อุ้ยแต่แบบว่าเขาจัดเป็นเซตน่ารักมากเลยนะ มาเหมือนเป็นแม่บ้านเลยวันนี้ มีอะไรอีก ผักอีกแล้ว ใส่สีสันเนาะ ถ่ายรูปสวยๆ มุดมุด เฮ้ย ไม่เอา เอาอันนี้ด้วย ปักปุ้ง ปักปุ้ง ใส่ถูกไหมไม่รู้ ใส่ไปก่อน เห็นตอนแม่ทำ อะไรอีกอะแค่นี้พอแล้วมั้งเขียวแล้ว เขียวแล้ว มา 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 แค่นี้เต็มแล้วเนี่ย พอชิ้นใหญ่จัด ทุกคนเดี๋ยวฟิล์มขอทานก่อน เดี๋ยวทานเสร็จทำอะไรต่อก็รอชมแต่ดูทรงแล้วกินเสร็จอาบน้ำนอน <laughs> ขอนั่งมัมมัมก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันต่อ มันมีอะไรนะหมึกกรอบกุ้ง มีใช่มาม่าแล้วก็วุ้นเส้นเขามาม่า
อืมเหมือนกันครับผมตามครับงั้นออกเลยได้แล้วแหละมันน่าจะนี่แล้ว
โอ้ช่วยสายด้วยนะสายไม่เก่งอะ
ครับ
เออหนาวๆต้องกินอะไรร้อนๆเนาะ แต่นี่ร้อนไป
เดี๋ยวเป็นอย่างนี้
โอ้ย ตัวดูพริกดิ
น่าจะแซ่บอยู่
อือหือ อืม
ไม่เก็บมาทำ พี่ไม่ให้ติดปะ
หนูบอกพี่เขาไปละ
ทำของ ชิ้นใหญ่จัด มันมาชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นนี้หนูกำลังคิดอยู่เคี้ยวยังไง
ก็ต้อง
หั่น
ตัดค่ะ
ตะเกียบจะไปแล้วไปอย่างนี้เลย
รอสักครู่
1 hour later.
โอเคทุกคนหลังจากที่ตัดจบไปตอนกินหมูกระทะใช่ไหมจะบอกว่าหมูกระทะอร่อยมากได้เยอะมากแต่คือฟิล์มกินไปนิดนึงก็คืออิ่มแล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะคะลมข้างนอกเย็นมากก็คือแบบอาบน้ำคือถึงจะมีน้ำอุ่นก็คือหนาวล้างหน้าคือเย็นสะพรึงคือหน้าใสไม่ใช่เลยนะน้ำเย็นจ้ะรูขุมขนกระชับเลยอยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากทุกคนข้างนอกก็คือเห็นดาวด้วยนะแล้วก็มีพระจันทร์ข้างบนแล้วคือไม่รู้ว่าตอนนี้ในกล้องจะได้ยินเสียงลมที่มันแบบกระพือตรงเต็นท์หรือกระโจมอันนี้ไหมแต่ว่าหลักๆคือเขาบอกว่าพี่พนักงานอ่ะเขาบอกว่าตอนเช้ามืดหรือตอนดึกๆอย่างเงี้ยอากาศก็คือจะประมาณแบบ18องศาหรืออะไรอย่างงี้ช่วงเช้าก็ประมาณแบบ20ต้นๆคือจะบอกว่าแบบ มันหนาวมากแล้วพรุ่งนี้ตั้งใจจะแบบใส่ขาสั้นเสื้อกล้ามขอคิดอีกทีละกัน ก็ถือว่าคืนนี้ปิดจบไปตอนนี้ละกันแล้วก็เจออีกทีตอนเช้าที่ทานมื้อเช้าแล้วก็อาจจะปิดคลิปเพราะฟิล์มก็แบบ วันนี้ทำหลายอย่างมากทุกคนแล้วพอแบบตอนเราอยู่กรุงเทพอะอากาศมันไม่ได้เย็นอย่างนี้แล้วพอเรามาอยู่อย่างเงี้ย มันปรับตัวไม่ทันเหมือนจะเป็นไข้เลยคือตอนนี้แบบปวดหัวตุบๆแต่ว่าไม่ได้ตัวร้อนนะทุกคนแค่รู้สึกว่าแบบสภาพร่างกายเรามันแบบปรับตัวไม่ทันเฉยๆแต่ก็สนุกดีทุกคนมานี่ก็คือคาเฟ่เยอะร้านอาหารก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวถ้า ได้ถ่ายอะไรเพิ่มเติมนอกจากในคลิปก็คือจะลงใน IG ให้ดูแล้วกันก็รอชมกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนเจอกันตอนเช้าจ้า โอ้โหทุกคนตื่นมาแล้วนะคะคือฟิล์มตื่นมาก่อนรอบนึงแล้วก็คือช่วง6โมงแล้วคือแบบข้างนอกฟ้าสวยมากแต่ว่านี่ตื่นมาอีกรอบนะคะหนาวเหมือนเดิมก็คือตอนนี้จะ9โมงแล้ว8:40ฟิล์มก็จะเตรียมตัวมาอาบน้ำแล้วก็รอกินข้าวเช้าตอน9โมงครึ่งแล้วก็บรรยากาศด้านหลังคือแบบอ๋อ ดูลมดิทุกคนแล้วความด้วยแบบว่าเรานอนเป็นกระโจมเป็นเต็นท์แบบนั้นใช่ไหมมันก็จะมีความแบบแรงสั่นตรงกระโจมแบบพึมพึมพึมรู้เลยว่าข้างนอกแบบลมเย็นมาก หนาวมาก ตอนนี้คือในแอปอะฟิล์มเปิดตอนอยู่ข้างในใช่ไหมมันขึ้น18องศาแล้วก็เขียนอีกบรรทัดว่ารู้สึกเหมือน15องศาแต่ว่าต่ำสุดคือ16สูงสุดคือ24 เดี๋ยวฟิล์มขอเตรียมตัวไปอาบน้ำก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวแต่งตัวทานข้าวก็เราดูกันด้วยละกัน วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากทุกคนอาจจะแบบปิดคลิปที่นี่นะคะ แต่ว่าหลักๆคือบรรยากาศเขาใหญ่คือดีมาก คุ้มกับค่าที่พักสุดๆ ตอนนี้คือหัวกระเซิงแล้ว เดี๋ยวขอเตรียมตัวไปอาบน้ำเพราะว่าน้ำลายบูดอีกแล้ว <laughs> บ๊ายบายเจอกัน กินข้าวกันทุกคนคือฟิล์มไปอาบน้ำมาแล้วหน้าก็เลยสดนิดนึงเพราะยังไม่ได้แต่งหน้าคือแบบขอมากินอะไรอุ่นๆก่อน คือห้องน้ำมันก็ไม่ได้หนาวเพราะว่าปิดประตูไว้ไงลมมันไม่ได้เข้าใช่ไหมเมื่อคืนอะ แต่ว่าน้ำร้อนเอ้ยน้ำอุ่น <laughs> ก็คืออุ่นเลยคืออาจจะอุ่นใจแต่ว่าอาบน้ำอุ่นแล้วมาโดนลมเย็นๆนะผิวจะแบบแห้ง ตอนนี้ก็คือแบบไปขนผ้าห่มข้างในห้องมาด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเช้าเขาจะมีเป็นเหมือนแบบ แฮมเหรอโบโลน่าไข่ดาวผักแล้วก็ไส้กรอกกับข้าวต้ม ข้าวต้มหมู เทน อืม อืม ลมเย็นมาก ไม่ไหวแล้ว หนาว โอ้ อืม มือเย็นหน้าชาหมดแล้วเนี่ย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วก็คือเคลียร์อะไรเงี้ยพวกของก็คือเตรียมจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะเรียบร้อยเลยก็เดี๋ยวรอพี่พนักงานขึ้นมารับแล้วก็ลงไปที่รถแล้วอีกจะบอกว่าทริปนี้คืออากาศเย็นมากเนี่ยทุกคนเดี๋ยวฟิล์มเปิดให้ดูว่าแบบ ตรงเนี้ยมันกี่องศา อุ้ยตอนนี้มัน21แต่ว่าเมื่อเช้ามันประมาณ18นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าต่ำสุดคือ16สูงสุด24คือ21ก็ยังหนาวอยู่อาจจะเป็นเพราะฟิล์มใส่แบบสเกลขาสั้นมั้งแต่ว่าอันนี้คือจะไปคาเฟ่กันต่อก็รอชมรูปที่คาเฟ่กันใน IG ละกันอันนี้ก็คือขอปิดคลิปก่อนเป็น2วัน1คืนที่ บรรยากาศดีมากลมเย็นมากถือว่าเป็นทริปสิ้นปีที่แบบว่าได้โดนความเย็นแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดคุ้มกับค่าที่พักแล้วก็บรรยากาศคือดีจริงๆทุกคน อาหารก็โอเคเลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยละกัน แล้วก็เจอกันใหม่ในปีหน้ารอกันเลยละกัน ก็เดี๋ยวจะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆ มาลงให้ดูกันอีกนะคะ แล้วก็ปีใหม่นี้ใครมีที่เที่ยวที่ไหนแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย